สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวคือเก่านะพี่น้อง หลังจากที่หยุดไปสองสามมื้อนะพี่น้องก็ติดเวียกแล้วจังหยุดเนาะก็บ่ได้อยากหยุดปานใดเนาะพี่น้องในระหว่างที่ตะปูหยุดก็ให้แม่ไปเลี้ยงงัวท่าเนาะ เพราะว่าติดเวียกนะพี่น้องช่วงนี้ก็อย่าพาเบื่อกันเด้อเนาะแต่ละมื้อไปเลี้ยงแต่งัวนะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้แม่มาเลี้ยงนำเนาะเพราะว่างัวมันบ่อยู่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี่หาสปูปล่อยออกมาแต่คอกป้าแล่นเนาะพี่น้องลัดก็บ่อยู่เนาะ วิกฤตแฮงช่วงนี้แล่นนำงัวนะพี่น้องเอ้ยจนบ่ทันแบบหนักกว่าเก่ากว่าเดิมแฮงหนักขึ้นทุกมื้อนะพี่น้อง ป้าลำบากแฮงช่วงนี้พี่น้อง คันงัวอยู่เพิ่นก็สิเมือนะพี่น้องเพิ่นมาลัดช่วยเนาะ เออ
สบายดี
มื้อนี้คือมาเลี้ยงงัวนำมื้อนี้
อ้าวงัวบ่อยู่
งัวบ่อยู่เพิ่นมานำลูกสาวนะพี่น้อง <laughs> โอ้
แล่นนำงัวบ่ได้ก็ได้
แล่นนำงัวเนาะ ไปเลี้ยงผู้เดียวนี่บ่อยากกุ้มนะพี่น้องแบบ แบบมันมันกระเต็กมันแฮงเป็นแฮงเอาหนักเอาแฮงเนาะกับหมากกะบกเนาะพี่น้อง ในใจโอ้ยพออยากไปตัดต้นหมากกะบกถิ่มเนาะนาผู้ใดก็เนาะพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดบ่ได้เนาะบ่แม่นอันบ่แม่นนาเฮาเนาะพี่น้อง บ่อยแต่ปล่อยแต่คอกเขาบ่ลัดไว้นี่ป้าบึ้มๆเข้ามาผู้เดียวก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ปล่อยงัวมาผู้เดียวเนาะบ่ได้บ่ได้มาบ่ได้มานำพ่อสาวเตยนะพี่น้องงัวมาบ่ทันงัวมาบ่ทันกันเนาะแล่นแต่คอกนะพี่น้องสอดใต้สอดเหนือไหลเข้าคอกแล้วก็กลับมาเลี้ยงอีกรอบสองเนาะโอ้ยเฮ็ดคักแล้วมื้อนี้เนาะ พี่น้องมีแต่อยากไปงัวก็ได้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเด้มีแต่กระดูกข้าง ฝนตกหนักแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้อง คาดการณ์ไว้เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ้วนใต้อ้วนเหนือเนาะลัดผู้เดียวนี่ บ่อยากแพ้เนาะแม่สปูมาลัดท่าไว้เนาะพี่น้องปล่อยมาเพิ่นย่างมาก่อนเนาะลัดไว้ท่า คันมาฝูงเดียวนี่บ่ทันเลยงัวเนาะ มาหลายๆฝูงใครแน่เนาะ เลี้ยงช่วยกันเนาะพี่น้อง ดีปีนี้ที่เขาบ่ได้เฮ็ดนานะพี่น้องคันเพิ่นเฮ็ดอันคันเจ้าของนามาเฮ็ดนานี่แฮ่งกระเต็ก บ่มีบ่อนพักแล้วงัวนี่มีแต่แล่นกับแล่นเนาะ เบิ่งสุเจ้าเด้มีแต่กระดูกข้างเนาะ ยังอยากแล่นใส่หมากกะบกอยู่ หญ้าก็บ่ได้มีพิสังดอก แล่นไปตามเพลงอยู่เพิ่นเนาะบ่ได้อิ่มดอกแค่นั้นได้กินหมากกะบกแล่นเต็มที่ก็พอใจเนาะ อันนี้เดี๋ยวอยากไปเลยเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะคันขาดเป็นเตือนบักเลิกๆเนาะ เห็นแต่หอยมันขาดเนาะ น้ำท่วมหญ้า ยังสิบ่อยากอยู่เลยหญ้าก็อึดอยากอึดหิวเลยเนาะ อีกขั้นต่อไปแฮ่งสิบ่มีหันบ่อนเลี้ยงงัวพู้นแหล้วเนาะ เตรียมสิ่งแล้วบ่จัก นี่แหละงัวตัวนี้นะพี่น้องที่แบบไปแบบมักไปสุดยอดมีแต่แล่นกับแล่นมันบ่ค่อยย่างดอก ยังไห้อยากหัวเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องโอ้ย บ่อยากคิดสภาพเลยเนาะ ลัดสอยกันเนาะทุกคนเอ้ย จั่งซั้นก็บ่แพ้เนาะคันป้าให้ขึ้นโคกนี่ป๊าดโธ่เห็นหมากกะบกแฮ่งแล่น แล่นจนแบบว่า จนผู้เจ้าเบิดแรงเนาะพี่น้อง สิเว้าประวัติงัวนี่โอ้ยน่ามักจับ ล้อมไว้ก็บ่อยู่นะพี่น้องโดดเต้นจึกไปเลย ความเก่งของงัวพี่น้องโอ้ กระดึงแฮงได้งัวตัวนี้ สุดยอดความเก่งโดดนี่หัวดำดีนี่บ่อยู่ ความเก่งของงัวของสาวเตยนะพี่น้อง คันงัวอยู่เพิ่นก็สิเมือดอกแม่ก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้งัวมันยังบ่ทันอยู่เนาะ มันยังอยากไปอยู่เลยยังไว้ใจอยู่เลย งัวบ่มักดีเนาะ ข้าวนาหว่านงามอีหลีเนาะ กอก็ใหญ่ใหญ่ ใกล้ส่ำใดบ่ใกล้เนาะโอ้ยบ่ได้ห้ามๆเพิ่นแฮงคักอยากแฮงอยากไปเนาะบ่อนใดที่แบบคนห้ามมาทุกคน อย่างเช่นแบบไร่นาตากล้าบ่โอ้ยอยากลงไปใส่โลดเนาะหุ่นดีเซ็กซี่ขนาดงัวแถวบ้านนี่เนาะทุกคน <laughs> หอมเข่าติเนาะหมุนมาหยิกๆเขาประกวดหุ่นดีนี่รับรองว่าชนะเลยงัวแถวนี้เนาะทุกคน ประกวดหุ่นดีนี่โอ้ยชนะขนาดเนาะคันประกวดตุ้ยพี่นี่บ่ได้จัดลำดับซ้ำตกรอบเริ่มแล้วขึ้นมาโคกเริ่มอยากไปแล้วเนาะหาหลายแล้วบัดนี้เริ่มสิป่วงแล้วบัดนี้เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงกว่าเนาะงัวก็ยังแบบอ้วนไปอ้วนมาอยากไปกินหมากกะบกคือเก่าเนาะ
ไปเอามัน
แม่สปูก็ยังบ่ทันเมือเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ยังเลี้ยงซอยอยู่ <laughs> งัวไปงัวก็บ่อยากกินหญ้าปานใดเนาะในใจเพิ่นก็ไว้ใจอยากแล่นไปใส่หมากกะบกหลายกว่าเนาะหญ้าบ่อยากสนใครแหน่เมื่อแบบว่าเก็บหมากกะบกไว้ในปากแล้วก็บัดนอนแล้วก็ย่ำเนาะพี่น้องอันนี้เป็นความมักความชอบของงัวเนาะสาเหตุที่มันจ่อยผอมหอมแห้งพี่น้อง บ่ได้กินหมากกะบกข่อยก็ได้กินกับมะกอก แม่สะพูก็เพิ่นมาบอกว่าเพิ่นสิเมือแหละเนาะ เพราะว่างัวมันก็ใกล้สิอยู่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ระวังอย่าแต่มันขึ้นโคกเนาะ ขออภัยในเสียงรบกวนในเด้อเนาะพี่น้อง เขาตัดไม้เนาะตัดฟืนลงเตาเนาะ ไม้ล่มหั้นนะพี่น้องเอ้ย สิไปลัดลบก่อนเด้อ น้องได้ของดีแล้วทุกคนนี่คือเห็ดปวกตาบดอกบักใหญ่เนาะ สองดอกพี่น้องอุ้ยเป็นตาแซ่บค่ะเนาะ ฝุ่นดอกนั่นพร้อมเนาะ อันนี้ ดอกเห็ดปวกตาบเนาะทุกคนเอาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ นี่คือเห็ดปวกตาบมาทุกคนเนาะ ดอกใหญ่ข้างนอกแกงก็แซ่บแซ่บ เอาไปป่นกินแห้งแซ่บเนาะนี่หมานหมานหมาน ไอ้ดอกนี่ ดอกน้อยๆนี่ก็เอาแล้วเนาะนี่ ฮ่าแข็งหักซ้ำ นี่คืออาหารเที่ยงเนาะได้แล้วเมื่อป่นเนาะทุกคนเอ้ย ปวกกำลังเห็ดหังเนาะนะ ฝนตกเนาะหัวโพนมันสุ่ม มันเจือนลงเนาะ เบิดสำนี่บ่เห็ดปวก หาเบิ่งก่อน ได้เห็ดสามดอกนั่นน่ะ ออกไปนำงัวซะก่อน ฝนก็ฟอยๆลงมาเลยเนาะ บ่แม่นบ่ายโมงนึงว่าก็สิบ่อยู่เนาะ ใครแน่แต่มันบ่ายเลย ตกแฮงก็สิบ่อยู่คือกันได้นี่สิไหลเมื่อเลยเนาะพี่น้อง ยัน น้ำบานตะพังห้วยเนาะ ยันมันพัดงัวน้อยไปหั่นแหละเนาะ สิได้เมือแล้วเนาะสิไล่ไล่งัวเมือแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ฮอดเวลาแล้วเจ้าของก็อยากกินข้าวว่าซั่นเนาะ <laughs> ทางงัวไป <laughs> พลาดนี่ดอกแบบนี้เนาะ มันมืด อื้อ หวังว่าคือสิบ่พลาด เนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดคอกแล้วเนาะสปูก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้อง ไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อสบายดีพี่น้อง